ยินดีต้อนรับสู่ สองพันยี่สิบหก Suzuki Jimny Pickup Update แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับข่าวสารและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งในรถปิกอัพขนาดเล็กที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่คาดว่าจะสร้างกระแสในตลาด Suzuki Jimny Pickup ปี สองพันยี่สิบหก Suzuki ได้นำเสน่ห์แบบออฟโรดและความแข็งแกร่งของ Jimny เอส ยู วี มาผสมผสานกับความใช้งานได้จริงของรถปิกอัพทำให้เกิดรถที่ไม่เหมือนใคร ขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลังเหมาะกับคนที่ชอบการผจญภัยผู้ใช้ในเมืองหรือแม้กระทั่งธุรกิจขนาดเล็ก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Jimny Pickup ยังคงความเป็นทรงกล่องสุดคลาสสิกที่ทุกคนหลงรัก พร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ไฟหน้าเลดทรงกลมและความสูงจากพื้นถนนที่โดดเด่น ด้านท้ายเป็นกระบะขนาดกำลังดีเหมาะสำหรับใส่สัมภาระอุปกรณ์ตั้งแคมป์หรือของใช้งานทั่วไป ในด้านเครื่องยนต์คาดว่า Suzuki จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบเช่นเดียวกับ Jimny รุ่นปกติให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อย แรงม้าซึ่งแม้จะไม่มากแต่เมื่อรวมกับตัวรถที่มีน้ำหนักเบาและระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออันยอดเยี่ยม ก็ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้บางตลาดอาจได้เห็นเวอร์ชันไฮบริดเบาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ภายในห้องโดยสารจะเน้นความทนทาน ใช้งานง่ายแต่ยังคงความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ เช่นหน้าจออินโฟเทนเมนต์รองรับสมาร์ทโฟน ระบบควบคุมอุณหภูมิและพื้นที่เก็บของอัจฉริยะมุมมองจากที่นั่งและกระจกที่กว้างทำให้มองเห็นได้ชัดเจนรอบคัน ด้านความปลอดภัย Jimny Pickup ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมการทรงตัวระบบเตือนออกนอกเลนและอาจรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติในบางประเทศ ส่วนวันเปิดตัวแม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่มีข่าววงในว่าเราน่าจะได้เห็นรถรุ่นนี้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือต้นปี สองพันยี่สิบหก ราคายังไม่ประกาศเช่นกันแต่เชื่อว่าจะยังคงยึดหลักความคุ้มค่าตามแบบฉบับของ Suzuki Suzuki Jimny Pickup ปี สองพันยี่สิบหก อาจกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาดรถปิกอัพขนาดเล็ก โดยเฉพาะในประเทศที่ต้องการรถที่เล็ก ประหยัดน้ำมันและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ขอบคุณที่รับชอช้างมอมา สองศูนย์สองหก Suzuki Jimny Pickup Update อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อรับข่าวสารรีวิวและอัปเดตสุด Exclusive เกี่ยวกับโลกของรถยนต์อีกมากมายในอนาคต